2 ล้านอยู่เด้
ว่าอย่างนี้
ครับสวัสดีครับ
บ่ได้เปลี่ยนในบ้าน
มื้อนี้ก็ทาง ทุเรียน man เฮานะครับ มาเบิ่งวิธีการ
เอาแล้วไปเลย
เพาะต้นที่เราเสียบยอดแล้วนะครับ ที่เสียบยอดแล้วแล้วก็
ไปเลย
ติดแล้วเรียบร้อย
ไปเรื่อยๆแล้ว
มาทำการลงถุงนะครับ ลงถุงก็ตอนนี้คือปกติจะลงถุงเบอร์7นะครับ แต่ว่า นี่เพื่อเป็นการรวดเร็วทันใจ นะครับ ก็เลยจัดการลงถุงเบอร์เก่าไปเลยครับ สำหรับพวกใดที่ลงถุงแล้วก็สิเป็นจังซี่แหละครับ1ต้นต่อ1ถุง แล้วก็เพาะเลี้ยงอีกประมาณ 7-8 เดือนนะครับจังสิคัดแยก ระหว่างกิ่งข้างกับกระโดง เพื่อว่าสิขึ้นไป จำหน่ายข้างบนพู้นนะครับ พื้นที่ของเราก็ มีหลายนะครับ การแยกพันธุ์ในตอนน้อยๆนะครับ คือจั่งซี้ ตัวนี้เป็นกระเทยครับ กระเทยนี่ระหว่างกิ่งข้างกับกระโดง แต่ว่าสิแยกยากแหน่จักหน่อยหนึ่ง คันมันเป็นต้นน้อยๆ แต่คันคือออกมาจั่งซี้เป็นกระโดง ราคาสิสูงกว่านะครับ เดี๋ยวคันมันใหญ่กว่านี้แล้วสิพาไปเบิ่งตอนมันใหญ่นะครับ ตอนนี้เบิ่งตอนมันน้อยไปก่อนเพราะช่วงนี้มันเข้าช่วงหน้าแล้งครับ ยอดหาบ่ได้ บ่ได้เสียบยอด
บ่ได้รับขึ้นดอยพุ่น
มันสิเป็นหน่วยแล้วไปเด็ดของเขาเจ้าไปตัดของเขาเจ้า เขาเจ้าก็สิ ฟันหัวเอา คันบ่ไปหลอย
บ่ได้บ่มี
หลอยก็บ่ได้เดี๋ยวเขายิงเหี้ยตุบลงมามันก็ปลอมถูกยิงอีกยากอีก เดี๋ยว ว่าสิพาเบิ่งวิธีเสียบยอดก็คือสิเสียบบ่ทันได้หรอกครับบ่มียอด เบิ่งวิธีการเพาะการปลูก เดี๋ยวปีใหม่นี่สิพาไปเบิ่งพื้นที่ปลูกนะครับสิไปสาธิตการปลูกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ใดที่เป็นแฟนเพจหรือว่าอิหยังก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับที่บ้านตาดโตนครับ สิทำการเพาะทุเรียนอยู่หั่นแล้วก็สิ ทำการสาธิตการปลูกครับ พอได้ยินข่าวนำเพิ่นว่า ปลูกตายเรียบเบิด สิมีขึ้นมาแหน่มีแต่นกหยิบครับแนวอื่นตายเบิด
ตายก็เพียว่าบ่หดน้ำ
ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ก็อยู่พื้นที่ของผมสิไปปลูกไว้นั่นหั่นบ่ทันตายดอก กำลังงามอยู่ว่าซั่นแต่ว่าจักสิอยู่รอดปลอดภัยได้ส่ำใด ก็ติดตามกันได้ครับ เข้าไปเบิ่งได้ที่บ้านตาดโตนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอกุดข้าวปุ้น ครับผมก็สั้นซ้ำนี้ก่อนครับมื้อนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุเรียน man เฮาเดี๋ยวมีสาระดีๆหยังก็สิได้ลง ครับผมขอบคุณหลายๆครับ